ว่าซั่นแล้วว่าซะดีเอ้ย
ว่ามีข่าวดีหยังเด้เนาะ
อันนั้นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้ประตูเพิ่นน่ะนะ
โอ
อ่าก็เลย้ว่ามาเบิ่งสถานที่เบิ่งก่อน
โดย
อ่าสถานที่ที่เฮาสิเฮ็ดอ่าแล้วก็มาถามเรื่องดินนี้
อื
อ่าแล้วก็มาว่าสิมาไล่เบิ่งงบ
ม งบประมาณเนาะ
อ่าเครื่องเครื่องเครื่องห้องน้ำ
งบประมาณเครื่องเรื่องของน้ำพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า โอ้ก็สาธุนำละลายแล้ว
อ่ามีหยังนำแหน่
โดยเนาะอืมดีอกดีใจนำคือกันนี่กันเนาะที่ได้ที่ว่า
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าถ้าว่าทางประตูคำผายว่ามี
ขอขอบพระเดชพระคุณน้ำละลายแหละก็ปฏิบัติสร้างมาอย่างทำให้ก็ได้
โดย โดย
ยอมือสิบนิ้วละยกเสเก้าเท่าเสกโมงมาละ
สาธุขอบพระเดชพระคุณนำลูกหลานละลายเด้อเดินทางโดยสวัสดิการธุรกิจการค้าการขายเจ้าก็ให้รุ่งเรืองขึ้นเมื่อหน้าได้ล่ะเด้อ
โดยโดยโดยเนาะ โดย
ให้ค้ำให้คุณอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงเป็นหุ่มโพหุ่มให้ให้ญาติพี่น้องเฮาต่อไปแพ้ข้างหน้าให้เดินแล่นแม่นสะดวกบ่ให้สะดุดไปบ่ให้ค้ามาบ่ให้คล้องไปทางใดก็มีแต่คนเบิ่งแยงเจ้าตัวพวกเจ้าต่อไปแล้วลูกเด้อให้อายุอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนสาธุ
สาธุเนาะอ่ะกลับป่าเด้อประตูเด้ออ่ะพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องตัวฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยต่างๆประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาดี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ไปเข้ามาเนาะอยู่ที่อ่าหน้าบ้านเทินซานพ่อตู้คำพายเนาะพี่น้องเนาะอ่าเด้อมื้อนี้ก็มานำกันสองคนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมากับบ่าวเซนมื้อนี้เนาะเอามื้อนี้ก็มีข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะนะได้ยินจากบ่าวแซนว่ามีข่าวดีทางประตูคำพายว่าซั่นเนาะเข้ามาหมู่บ้านนี้เนาะมื้อนี้ก็เลยสิเข้ามาถามไทยเนาะว่าทางประตูเพิ่นอ่าเป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องเนาะดีอกดีใจบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็นี่ก็เป็นอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะอ่าเป็นทางอ่าแม่เพชรพี่น้องเนาะที่ได้ที่สร้างห้องน้ำให้ทางประตูโจยเนาะอ่าบ่แม่นประตูโจย <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะทางประตูคำพายเนาะเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะประตูคำพายพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเราก็สิเข้าไปถามไทยเบิ่งเนาะอืมพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งเมื่อวานนี่ก็เฮือนจนเซเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่
อืม
โอ้พัก
อ้าวอ้าวเนาะสบายดีเด้อเนาะ
เอาไปอยู่เรื่องของเฮาเนาะ
สบายดี
เออสบายดีล่ะ
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเอานั่ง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 
เดี๋ยวได้ว่าแสนมีข่าวดีมาแจ้งบ่มื้อนี้
ว่าซั่นแล้วว่าซะดีเอ้ย
ว่ามีข่าวดีหยังเด้เนาะ
<sighs> อันนั้นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้ประตูเพิ่นน่ะนะ
โอ
อ่าก็เลย้ว่ามาเบิ่งสถานที่เบิ่งก่อน
โดย
อ่าสถานที่ที่เราสิเฮ็ดอ่าแล้วก็มาถามเรื่องดินนี้
อื
อ่าแล้วก็มาว่าสิมาไล่เบิ่งงบ
ม งบประมาณเนาะ
อ่าเครื่องเครื่องเครื่องห้องน้ำ
งบประมาณเครื่อง
อืมว่ามีหยังนำแหน่หั้นนะ
อืม
อ่าก็ได้ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยเนาะ
<laughs>
ถือว่ามีข่าวดีเข้ามาแล้วเนาะ
อ่าแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ประตูเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามาบอกมาแจ้งเพิ่นเนาะโธ่ว่า
โดย <laughs>
<laughs> อ่าลำบากบ่มีห้องน้ำก็เนาะ
ผู้ใช้ห้องน้ำวัดหลายปีเนาะพ่อตู้เนาะ
อืม ไกลบ่ของวัดนี่
ไกลแต่ว่าพ่อตู้วัด
อันนี้ก็
วัดไกลบ่
วัดอยู่ไกลบ่
วัดบ่
โดย
แต่นี่ไปที่ประมาณสามร้อยเมตร
อื
อื
ม
ม
แต่นี่ไปนี่ถ้าว่ามันอยู่แคมทางเลยถ้าเขาขี่มันก็เหลียวเห็นรถวัดอะ
อื
อืม
ม
สามร้อยเมตรว่าซั่นเนาะ
อืมสามร้อยเมตร
แต่กี้ย่างไปบ่เมื่อยปานใดเดี๋ยวนี้โอ้ยตกมาปีนี้เมื่อยแล้ว
โดยคือว่าแล้วเราก็อายุหลายขึ้นเนาะ
<laughs> อ่า
ย่างหิ้วคุ <laughs> ไปแถวแหนนี่ก็ได้ไปทางวัด
นะอาจจะถามไทยประตูบ่ดู
โดยโดยเนาะ
ไกลเพิ่นบ่จักว่าสิดิ
เมื่อย
อายังบ่มีไมค์เนาะนั่งนั่งใกล้นั่งสัมผัสตามประตูประตู
เออ ตกมาแปดสิบสามแล้วบ่อยากไหวแล้ว
โดย <laughs> เออมื้อนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีเข้ามาแล้วเนาะ
<laughs> เจ้าเจ้า
อ่าเรื่องของน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็สาธุนำละลายแล้วอืม
โดยเนาะอืมดีอกดีใจนำคือกันนี่ก็เนาะที่ได้ที่ว่า
เจ้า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 
อ่าถ้าว่าทางประตูคำผายว่ามี
ขอขอบพระเดชพระคุณนำละลายแหละ
โดย
ก็ว่าเพิ่นสิมาสร้างมาหยังทำให้ก็ได้
โดย
ยอมือสิบนิ้วแหละยกใส่เก้าเท่าใส่กระหม่อมหมดแหละก็ได้ <laughs> เอาจักความที่ว่ามันละ
โดยเนาะ
<laughs> ความดีใจนี่
<laughs> หากเที่ยวเราเที่ยวนี่ไปห้องน้ำนี่มาจักปีแล้วบ่ตุตั้งแต่แต่ปิดวอนบ่
ว้ายมันเว้าเพิ่นแต่ค่าเฮ็ดวัดมานี่ก็มันก็อยากเข้าซาวสี่ซาวห้าปีเด้
อืม ยี่สิบห้าปีเนาะจากที่เราเที่ยวไปเที่ยวมานี่เนาะ
แม่นแหละเที่ยวไปวัดไปวา
อืมโดยโดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเมื่อคืนนี่นอนกับลูกชายบ่ลูกชายมาอยู่บ่คืนนี้
บ่บ่ได้มา
นอนผู้เดียวเลย
แม่นแหละ
โอ้โดนๆมาเทื่อหนึ่งบ่หรือว่าจั่งใดบางเทื่อก็บ่ได้มาเลยบ่
มันก็บอกบ่ได้ลางเทื่อก็สองสามคืนมาลางเทื่อก็คืนหนึ่งก็มาฟังเบิ่งมื้อแลงนี่มาบ่ก็บอกบ่ได้
อื ม อืมๆๆโดย
ลางเทื่อมันก็มาก็มาอาบน้ำแล้วก็
เออ ไปต่อสิเนาะ
ไปต่อเออเราก็บ่รู้เมื่อเดะ
อืม อืม
แต่ก็ยามมื้อเช้าคือเมื่อคืนนี่แหละเออคือมื้อเช้าแล้วก็ไปเบิ่งน้ำอ้าวน้ำคือบ่บุแห้งเบิดแม่นมาอาบน้ำหั้นแหละนะ
โดย โดย
จั่งมาเห็นแมงแคงนี่อีกหั้นนะ <laughs> ได้ไปต่ออีก
อื มโดยโดยโดย แสดงว่าแม่แข้งเพิ่นอาการมาเด้อซั้นเนาะเอามาซิซั้นเนาะ
แม่น แม่นแหละ ที่เฮ็ดแต่ก้านนะ
อืม
พวกซุมนี้มันโลดมื้อเว็นมาแล้วเป็นนก เป็นนกเข้า เมื่อคืนมาแล้วเป็นเย็นเด้ <chuckles>
<laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ย
ยอมอยู่
โดยเนาะ
แต่หากไคอยู่สาธุ
คือว่าแหละ
แต่มันบ่ซูซีอาละวาดเท่านั้น
โดยใครแน่แต่ว่าทางเพิ่นก็เป็นมาก็บ่ได้ตบได้ตีพ่อเนาะ
แม่น แม่น อ่า
อา
บ่เคยเห็นปากเห็นเว้าเห็นว่าเดะ มาก็ว่าสิมีข้าวอยู่ข้าวกินบ่
อืม
บ่ได้เว้า คันมีมันเห็นซี้ก็จกกินหั้นนะ
โดย อื
บ่มีหอกอาหารก็กินข้าวล้าข้าวหยังก็แล้วไป
ม โดยโดยโดย
ลางเทื่อหั้นนะ สาเรามาสังเกตยามมื้อเช้าหั้นเนาะ โอ้บักนี้มันลักกินข้าวเนาะ
โดย
หั้นนะ <chuckles>
<laughs>
อา
เออโดยโดยเนาะ
แนวนั้น อืม
อันนี้ก็เอามาแต่วัดบ่พ่อตู้นี่
แม่น แม่นมันเลยนะ อ้าว ปลาทูก็ว่าสิดังไฟอุ่นเลย ว่าสินึ่งไว้นี่
โอ้หม้องมันมาหม้องหนึ่งนี่เนาะเห็นดังจุไฟอยู่เนาะ
แม่น แหละ
เออ <laughs> พอได้กินยามมื้อแลงเนาะ
ไว้ดังไฟอุ่นไว้กินมื้ออื่น แม่น อ้าว กินอยู่วัดแล้วก็แล้วเดะยามมื้อวัน
อืม อื ม
เพราะว่าเรากินบ่ได้ก็เทื่อมันเจ็บท้องเจ็บไส้มาเดะหั้นน่ะ
โดย
มันมีห้องน้ำแล้วอันตราย
มันก็ โดยเพื่อที่ย่างไปฮอดห้องน้ำเนาะ
แม่น ๆ คันเราสิไปหาห้องน้ำเขาผ่านมาแต่กี้ก็เคยเข้าห้องน้ำนี้
อืม โดย
บัดนี้เจ้าของเรือนเขาลงไปอยู่นา
อื
มีแต่ลูกแต่หลานเขาอยู่
ม
บัดนี้เราบ่หาญไป
โดย
หั้นนะ อา
อืม
ที่ละนางแก้วเลายังอยู่นี้ บัดนี้เลาลงไปอยู่นอนอยู่นาแล้ว ยังแต่ลูกแต่หลานเลาบ่หาญ
โดย
จั่งนั้นเขาสิว่าเราไปบุกรุกแนวนั้นแนวนี้ อันตรายหั้นนะ เราคนเฒ่าคนแก่แล้ว
<laughs>
บ่อยากให้มีเรื่องมีราว
โดยโดย
อ่า ซั้นเนาะ เรื่องมันน่ะ
บ่ใช่บ่ได้บ่ใช่ยืมเด้ออ่ะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ถือว่านั่นเนาะอืมแต่ว่าดินนี่เป็นดินของประตูเองเนาะ
เจ้า เจ้า อืม
อืมจักเม็ดประตูทั้งเบิดนี่ดิน
ซาวสาม ซาวสาม ซาวสามคูณซาว เบื้องหนึ่งก็ซาวเจ็ด เบื้องนี้ซาวเจ็ด
อ๋อ
ใบตาดินมันก็มีอยู่เดะ
โดยโดยไว้แต่ดินขอบทองบ่
แม่นแหละ
อืมอืมๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด้อพี่น้องเอ้ยมาก็พอดีมื้อในคืนนี่ก็นอนผู้เดียวมื้อแลงก็นอนผู้เดียวจักเนาะคันลูกชายบ่มา
เออก็ ว่าซั้นแหล้ว <chuckles>
<laughs>
ก็อย่าบ่เป็นหยังดอก อา
เอ้ยเนาะ
เพราะว่าบ่เคยจักเทื่อดอกเรื่องว่าแนวนั้นแนวนี้บ่ได้คิดแนวนั้นน่ะ
อื
<chuckles>
มโดยโดยเพราะว่ามันก็เราก็รู้อยู่แล้วเนาะ
แม่น เขาก็รู้ว่าเราบ่มีแล้ว
อืม
คันเขาสิมาอีกก็ได้ <chuckles>
โดย <laughs> เออๆๆพี่น้องมีไผเข้ามาหาแหน่พ่อตู้ช่วงนี้
นอนอยู่นอกก็ได้ ฮะ
มีไผเข้ามาหาอยู่บ่ช่วงนี้มื้อนี้หั้นนะ
มะเออ มื้อนี้มีแต่สิจันแลมเข้ามา มาถามเว้าเรื่องยาแหละ
อืม
อ่า ยาปัวผู้ปัวคน คนเป็นเปี้ยเป็นรอยอยู่ทางเมืองเซโปน เพราะว่าพี่น้องเราอยู่สหรัฐอเมริกา แล้วเราเห็นอยู่ใน เฟซในหยังหั้นนะ
โอ
เออเราอยากปัวอ่า
้ โดยโดยคือทางพ่อตู้นี่ก็รับປິ່นปัวบ่
บัดนี้ เออบัดนี้ข้อยเลยถามว่า เป็นได้จักวันจักเดือนแล้วโอ้
อืม
จนอายุซาวปลายสามสิบแล้วหั้นนะโอ้
อืม
เป็นแต่น้อยเท่าใหญ่ว่าซั่นโอ้มันก็บ่ได้แล้วว่าแต่สิทดลองเบิ่งจักสิบสี่มื้อว่าหั้นนะลองลองเบิ่ง
อืม โดยโดย
แต่ว่าเราว่า แต่หากไปบ่ได้ย่างบ่ได้ก็อย่าแต่ว่าหากให้นั่งได้เราว่า
อืม
เพราะว่าคนหั้นมันคลานเด้
เป็นเป็นบ่ได้เป็นเปี้ยเป็นรอยเห็นบ่
เอออยากขึ้นนั่งล้อคอกล้อเข็นว่าซั่น
อื
เออเขาว่าซั่นก็ทดลองเบิ่งว่า
ม
เออเขาว่าประเภทนั่งนี่
โดย โดย
สิพอได้อยู่หั้นนะ
อื
บัดนี้ข้อยก็เลยว่ามีบ่ไก่ดำปอดแถวๆนั้น
ม
คือสิมีอยู่หั้นนะยังบ่ได้พัวพันเทื่อว่านะ
โดย อืม
อันหนึ่งอันสองมาคันแม่นเราไปเป่าไปหยังนี่ก็ มันสิหลายมื้อหลายวันแด่แล้วเราก็สิเว้าเรื่องไก่ดำปอดนำแด่ แล้วก็มีฮากบอนแก้วนำแด่
อืม โดย
อ่ามีฮากบอนแก้วก็ คืบคืบของผู้เกี่ยว
โดย
และให้ได้กำของผู้เกี่ยวหั้นนะ
อื ม
ฮากมอนแก้วฮากมอนใหญ่ที่ว่าเรากินหมากมันคันมันมีว่าแล้วว่า
โดย โดย
เออ และดูกดีกมันเนี่ยเรากินหมดแล้วก็กินมื้อเดียวให้มันหมดเด้ไก่ก็บ่ไก่ใหญ่ดอกว่า
อืม
เออจงไว้แต่ดูกดูกมันแล้วเราไปตากแดด เออสิบสี่วันหรือว่าเรามีเตาอบเลยแห้งแห้งไว้ เออคันแห้งแล้วเราก็มาบดบัดนี้
อืม โดย
หลังจากบดแล้วเราละมา ใส่ห่อผ้าขาว
อื
ให้มันได้เจ็ดห่อเจ็ดวัน
ม
แล้วมาจุ่มใส่น้ำร้อนกิน ก็บอกวิธีนะ
แต่ละแต่ละมื้อเนาะ
อ่า
มื้อหนึ่งกินห่อมื้อละห่อสิบ่
แล้วเรื่องกูเรื่องขายก็สุดแล้วเจ้าจะใส่ดอกว่า
โดย
พันกีบบ่สองพันกีบก็สุดแล้วแต่ใส่
อื
พอเฮาโพดคน
ม
เฮาบ่หวังเอาเงินว่านะ
โดย โดย
บัดแล้วเจ้าสมนาบุญคุณเฮาก็ได้อ่านะเว้ากับเขานะ
อืม อือๆๆ
บ่เฮาสิบักแบนดอกว่า
โดย
เรื่องปัวผู้ปัวคนพ่อเฮาก็ยังปัวคนตะกี้ก็ กีบหนึ่งบ่ร้อยกีบบ่ตะกี้นะเออไม่แน่นะมัด
โดย <laughs>
พ่อเฮาก็คนเขมรเนี่ย
โอ
อื้ม
คนเขมรบ่
บ่เรื่องประเภท ซ้ำใดซ้ำหนึ่งโอ้ย หายห่วงแล้วนะ
อืม
ตะกี้เพิ่นมาขายผ้าสลงขายมุ้งขายอย่างนี้คนเขมรเนี่ย เออ
อืม
แต่พันเก้าร้อยสามสิบพุ่นน่ะ
โดย
คนเขมรมาจะมาได้กับแม่แต่นะ
อื ม
พอเขาคนจำแหล่โอ้ดำเพิ่นอาบน้ำยาเนาะ
<laughs> โดย
อ่า เนี่ยก็บ่ได้กินเพิ่นแล้ว
อืม
อย่าว่าเฮาก็บ่ได้เฮียนหลายดอกเฮียนหลายนะเพิ่นบ่ได้เพราะว่ามันทุกข์ว่า
อืม
ป่านแล้วก็ยังทุกข์นี่ เออ
<laughs> ขนาดว่าเรียนบ่ได้หลายแล้วเนาะ
ตะกี้ เออพอตะกี้อยู่นำพ่อหั่นเสาไม้เฮือนน่ะแม่นเสาไม้อันนั้นเด้ ไม้ไผ่เด้ เสาไม้ไผ่
อ๋อเสาเรือนนั่นบ่
แม่นแหละ ตะกี้อยู่ทางงอน
อืม
แอ้มก็แอ้มใบตองกุ้งนะ
ยังไปต้องกรุงอีก
<laughs> มุงก็มุงหญ้าคา
โดย
เออโตปูปูพื้นก็เป็นฟากไม้ไผ่มาซับซับซับ
โดย สับๆแล้วเป็นแผ่นเนาะปูเนาะ
แม่เลยไม้ไผ่บ้าน
โดย
เสาก็เสาไม้ไผ่บ้าน
อืม
หกปีได้ทายนะ <laughs> ปวกกิน
โดยโดย <laughs> แม่นแหละเนาะ
เฮ็ดใหม่เลยเนาะ
เออ
เฮ็ดใหม่เลยเนาะแต่ละปีเนาะอันหกปีเนาะ
เออ จนตกลูกตกหลานมาพี่ยังได้อยู่เงินไม่เงินตก
<laughs> แม่นถึงว่าปัจจุบันนี้เนาะคุมื้อนี้ไคแน่พี่น้องเนาะ
เออ ยังว่าคนมีวิชาอะไรเนี่ยดิเนาะว่า
<laughs> อืม
เฮ็ดบ่ได้บ่
เพิ่นก็บ่อยากเฮียนหลายได้เฮียนหลายทุกข์ได้ลูกว่า
อืม
เราต้องเราเราต้องเราเรามันเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่เฮ็ดแบบ
อันนี้ก็ว่าอยู่ก็
เฮามันแบบเราเฮ็ดบ่ได้บ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นว่า
ฮะ
เราเรียนวิชาซี้บ่
เป็นเราเรียนบ่เราเรียนแล้วเราเราเฮ็ดเฮ็ดชาติหลายบ่ได้บ่
เราเรียนแล้วเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานหลายบ่ได้ซี้บ่แบบเราเรียนวิชาแล้วเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานหลายให้เขาเจ้าบ่ได้ซี้บ่
เออเว้าเรื่องหันเออเฮ็ดงานเฮ็ดสารนี่บ่
โดย
เออเฮาก็เรียนเคหาเด้ออกแบบขี้ไล่แล้วเฮาก็ได้กี้ก็ได้
อืม
อยู่ซิดนีย์เป็นทหารซิดนีย์
อือ
สั้นตีเฮา
อืม
อยู่กินให้โม่
โดยโดย
พอเราเฮ็ดงานเฮ็ดสารนี่ออกแบบขี้ไล่ได้หมด
อืม
แบบนั้นแบบนี้เนาะ
ยังว่ามัน
แบบนั้นแบบนี้ได้เบิดเนาะ
แม่นแม่นมันจังว่าตกมาระยะนี่นะสิบปีสิบปลายปีมานี่นะมันเลยบ่มีเหือมีแฮงต่อสู้แล้วเลยล่มจมเลย
อืม โดย
เมียก็ไปพ้อเมียก็ไผก็อยู่พ้อไผพ้อมันเลยหั่นนะ
อืมตัวถึงปัจจุบันนี้เนาะ
อ่าเมียก็ไปเอาผัวใหม่นะมันเว้าเรื่องความจน
อืม
มันถึงคราวมันละหลานเอ้ยคันสิเว้าหลายก็ได้บ่อยากเว้าดอก
โดย โดยโดย
คนมีก็ตกทุกข์ได้ยากความรู้หลายๆอยู่เอาตัว
น้ำอะไผ ไผเจาะให้บ่
หาก
บ่รอดเพิ่นว่า
หากน้ำนี่เป็นทั้งอ่าผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศบ่น้ำนี่ประตูเจาะให้นะแม่นบ่
ฮะ ฮะ
น้ำน้ำใดนี่เด้
เอออันตัวนี้นี่เป็นอาจารย์เพ็ญเด้เพิ่นให้สี่ร้อยเหรียญ
อา อาจารย์เพ็ญ
เออ
ศรีละเรียน
อาจารย์เพ็ญอยู่สหรัฐ
อยู่หาสสหรัฐโอ้เพิ่น
เพิ่นชวนช่วยมาทางใด
เพิ่นชดช่วยมาทางใด
ฮะ
เพิ่นชดช่วยมาทางใด
เพิ่นเอามาโดยตรงมาเลยบ่
หรือว่าเพิ่นมาด้วยตัวเองเพิ่นบ่
อะไรก็ บ่ค่อยขึ้นเมื่อเวียง
โอ
เออ้
เมืองเวียง
เออค่อยขึ้นเมื่อเวียงอะเลยอันนั้นน่ะป้าดวงแล้วว่าหาได้ไปหาอาจารย์เด้ไปเว้านำเพิ่นว่านะ
อืม
ก็เลยไปหาเพิ่นไปกราบเพิ่นแล้วโอ้ยอาจารย์เอ้ยข้าน้อยก็ทุกข์ก็ยากก็จนว่าอ่า
อืม
ขอเพิ่งบารมีนำไปถอนข้าน้อยว่า
อือๆๆ
น้ำก็ใช้ก็บ่มีเดี๋ยวนี้อยากได้น้ำบาดาลเพิ่นน่ะ
โดย โดย
เพิ่นก็เลยถามว่าเท่าใดว่าซั่นโอ้ยคันว่าเขาเจาะถึงใส่ดอกใส่ใดพร้อมก็สิแม่นหมื่นปลายแล้วว่าหั่นนะ
อ๋อหมื่นไปได้เนาะ
โดย
หมื่นสองแล้วว่าหั่นนะอ่า
โดย
แล้วเพิ่นก็เลยเออคันว่าไล่เป็นเงินดอลลาร์เพิ่นก็ไล่ไปไล่มาเพิ่นก็โอ้เอาสิให้ซะสี่ร้อยเพิ่นว่านะเพิ่นก็ใส่ซองขาวให้เด้
โดย
เอาให้พ่อตู้เด้อพ่อตู้สวรรค์นะ
อืม
ตกเป็นหมื่นปลายเนาะ
อืม
แล้วเงินล้านหนึ่งนี่เงินล้านกีบเอาให้เจ้าจ้างรถเมือเพิ่นว่า
โดย โดย
นั่นนะ ตัวเอกก็โอ้ยขอบพระเดชพระคุณนำอาจารย์อะไรแล้วข้าน้อย
อืม โดย
เออเพิ่นเนาะ
โดยเนาะ
<laughs>
อา
ก็วังปีสองพันยี่สิบสามเนี่ย
อืม นี่ก็ปีสองพันยี่สิบห้าเนาะ
อ่า
แสดงว่าสามสามปีนี้บ่
แม่นเลย
สองสามสองสามสองปีนี้บ่คือสามปีนี้บ่
อ่า
เนาะ
เออเขายังบ่ฮอดสามปีเทื่อครับว่าเพราะว่าเดือนสิบเอ็ดเด้
สองปีนี้เนาะ อื
ก็
ม
เดือนสิบเอ็ดลาวเออแต่หาก
อือๆๆ
เป็นเดือนหนึ่ง
โดย
บ่แม่นเนาะเดือนสิบเอ็ดลาวนี่หมายความว่าเป็นเออเออเป็นเดือนสิบ
เออ
สกลเนาะ เพอบุญท่าหลวงเด้
โอ
เพิ่น้มาบุญท่าหลวง
บุญธาตุหลวง
เออบุญท่าหลวงเออแสดงว่าเป็นเดือนสิบเอ็ดสกล
อืม
ยุงหลายเลย
แม่นยุง
อ่า
ยุงมันหลายขนาดอยู่ในป่ายังแฮ่งหลายขนาดว่าอยู่ในเรือนนี่ยัง
อ่า เออจนได้เปิด จนได้เปิดพัดลม
<laughs>
ยามนี้มันก็
โดย
นี่ก็บอกคั่วให้เนาะ
อืม
แต่ว่าคำแท้ละบ่มีเด้
โดย แม่นบ่
อ่า
เออเราบ่ได้จูดยากันหยอกกันยุงบ่กลางค่ำคืนบ่ได้จูดบ่พ่อตุ
อ่า เออก็มีอยู่ยากันยุงก็มีอยู่เออยา
อืม
จุดนะ
โดย
เพิ่นเอาให้ยาคูเอาให้
คืนก็นอนนอนนอกเลยบ่
เจ้า
โอ้
ก็นอนนอกนะ
โดยโดย
ก็หกโมงยังจุดยากุดยุงก็ได้
โดย
มันก็มีเด้เพิ่นเอาให้อยู่
อืม เนาะยากันยุงเนาะ
นี่เลย
เพราะว่ายุงยุงหลายช่วงนี้ฝนตกแฮ่งยุงหลาย
แม่นเลยอ่า
<laughs> อ่าอย่าให้บ่แสนเบิ่งห้องครัวเรือนครัวเราบ่
กลัวแล้ว
<coughs> เตาะเด้อมันล่มเด้ เออ
<laughs>
<laughs> แฮ่งเซซ้ำ เรือนก็แฮ่งเซซ้ำบัดนี้
ทำไว้ดิ
ค้ำไว้ว่าไงมันเนาะโอ้ยเรือนก็ดีแม่นไม้อัน
แม่นเลย อันนี้ก็ข้ามไปกันแล้วก็ได้
เออ <laughs> ไงเออซี้ไก่เนาะนี่ก็ค้ำไว้น่ะไง
<laughs>
เออ
ข้ามไปสองปีเลย
อืม
แต่ว่าแบบว่าเฮือนเราอยู่ช่วงกลางเนี่ยมันเวลาลมมา
บัดลมมายามใดก็จนได้นั่งจมเลย
เพราะว่า
พุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิก
อืม <laughs>
อ่า
เออเพราะว่ามันมันลมเนาะ
อ่า
ลมพัดมาแล้วมัน
แต่หากใคร
คือว่าอยู่ในเลินในเขตนอกให้มันสิย้านเด้เนาะ
นี่
นี่ว่ามันอยู่ในดง
อ่าอยู่ทางในเนาะ
บังแหน่
อ่า
อืมเห็นมีเรือนใดหยัง
แต่หากเชื่อเลยแล้วว่าเรื่องพุทธธรรมเนี่ยเชื่อที่เชื่อว่าเลย
โดย
อ่ากำข้าวสารบ้านให้เลยหน่อย เพิกแท้เลย
อืม
เชื่ออยู่เลยสาเหตุผ่านมานะ
โดย โดยโดยเวทพายุสิบ่
แน่แหละบ่นำลมเนี่ย
อืมอือๆๆๆ
พุทโธเพิกธัมโมเพิก
โดย
เชื่อได้เชื่อว่า
อ่าแต่ว่าเรื่องสิปลุกห้องห้องน้ำนี่สิเฮ็ดหม้องใดพ่อตู้พาไปเบิ่งได้บ่
ฮะ
เรื่องสิเฮ็ดหม้องน้ำหม้องสถานที่สิเฮ็ดห้องน้ำพาอ่าหลานลูกหลานไปเบิ่งได้บ่หม้องเฮ็ดหม้องใด
ไปเบิ่งบ่
โดยโดย
ว่าซั่น
ว่าอ่าเฮ็ดหม้องใดเจใดเนาะแต่ว่าเรื่องดินดอนนี่ก็สิเป็น
เบิ่งจับเอาแม่แม็กก่อน
<coughs> ดินดอนนี่เป็นของทางพ่อตู้เองพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอืมๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โอ้ย
โตๆๆเนาะอ่าประตูเราเอาแมสวัดเนาะอืม
นาวพี่น้องเนาะเนาะ
หมักนาวบ่มีว่าแซ่นมีแต่หมักขี้หู
ตอนจะมาพูดแล้วเด้
<laughs> เงี้ยแก้วมังกรก็ว่าแซ่นกำลังกำลังออกหมากเออแสดงว่าเครื่องปลูกผักพังในทางประตูเรานี่หลายอยู่เด้นี่เนาะเออ
หมายความว่า
อันนี้อันนี้เป็นเป็นหม้อง
แมตรหนึ่งเนาะออกจากนั้นมาแล้วก็ตัวนี้ก็
จากกำ จากกำแพงเนาะ
เออพอว่าออกจากกำแพงมาแมตรหนึ่ง
โดย
แล้วขุดขุมแล้วก็ต้องแมตรซาวนี่
โดย
เออเพราะว่าวางท่อเด้
โดยโดย
เออท่อนี่มันต้องแมตรซาวโลด
โดย
ตัวนี้ก็เลยเพาะห้องนะเออกระบอนเฮือนมุ้งตัวนี้
โดย
ที่ประมาณสองเมตรเนาะ
ของโตน้ำบ่
แม่นตัวในห้องน้ำน่ะจักเม็ดบ่แซ่นกว้างเติบบ่
แล้วก็เอาแบบพอดีพองามนั่นแหละ
สองเมตรบ่
ประมาณสองเมตร
สองเมตรเนาะ
ก็อยู่ในนั้นนี่
เออเวทหันหน้ามาสิเลยเนาะ
เออ
สองเมตรสองเมตรก็กว้างเติบบ่กว้างเติบบ่
เออก็ปีนหนาวมาพี่เลย
เด้น่ะเด้น่ะก็กว้างเติบอยู่น่ะ
อ่า สองเมตร
จากโพนตัวนั้นมานี่ได้บ่แซ่น
หลายหมายหมายความว่า
โพนตัวนั้นเด้
ตัวนี้แหละหมายความว่าเฮ็ดเทิบเนาะ
โดย
กว้างเนาะ
เฮ็ดเทิบหมาฮอนเอาเนาะ
เอ่อ
แม่นๆมันจะเป็นทรงทรง
โดยโดย
เออ
ทรง
เป็นทรงหมาฮอน
เออ
แม่นๆเทิบสองเมตรอ่านั่นก็เอาเมตร
แล้วก็เบื้องนี้ก็
สองเมตรคูณประมาณ
สิเอา
อ๋อมาอีกบ่หรือว่าจั่งใดบ่แซ่น
จะเอาสองคูณสองบ่
บ่บ่แม่นดอก มันก็กว้างเนาะถ้าสองคูณสองมันก็กว้างได้ความกว้าง
ฮะ ยาวเท่าใด
ใช้สองคูณสองอันนี้เนาะ
ยาวสองสองคูณสองร้อยเออเออสองห้าบ่
สองสองคูณสองก็ได้พอตุ
ฮะ
สองคูณสอง
เออคันสองคูณสองอยู่นี่
อ่า
อืม
แต่พอดีงามอยู่
นะ
พอดีงาม
พอดีกว้างเพราะว่าเขาสิเอาเมตรห้าสิบมันก็ห้อมโพด
โดย
ห้อมโพด
อ่าพอดีงามเด้
นี่เด้
คันว่าเรื่องวัตถุนี่
เด้เนาะ
กว้างกว้าง
โทรลมกับหมอในรถผมไม่เคยเห็นห้องน้ำ
อืม
บอกเท่านั้นบอกเท่านี้มันบอกรถ
บ่เป็นหยังเดียว บ่เป็นหยังเดียวว่าซั่นก็นั่น
เดี๋ยวสิไปถาม
เออ
อยู่ดอกได้ได้อยู่เพราะว่าเราเคยเฮ็ดอยู่หั้นนะมี
เบิ่งเนาะ
เออ
แต่มีหยังมีหยังแล้วสิจัดแจงมาให้ก็ได้
เออ
โดย
เคยอยู่เคยเฮ็ดอยู่อืม
อืม
ง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีจักคิดไรมันโลด
<laughs>
บ่อยากปานใดข้อยน่ะ
โดย
หัวบ่ไหวแล้ว
โดยเนาะคือเพราะว่านะคือเฮ็ดเป็นช่างมาหลายปีแล้วเนาะมันก็อันนี้อายุเราหลายเริ่มหลายแล้วมันก็
เออแม่น อ่า
อันนี้เราต้องใช้เครื่องช่วยเนาะ <laughs>
แม่นแม่น คันไรก็ป่าแล้วว่าอยากลงหน้าลงหลังเลยเดี๋ยวนี้
เครือตำลึงบ่ประตูนะแม่นบ่เครือตำลึงบ่
ฮะ แม่นแม่นแม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออ
พี่เนาะ
ต้องบ่ตัวใหญ่แท้เนาะ
<coughs> คือตำลึง
อ่าคัน
ตัวใหญ่ปานนี้เนาะเกิดเกิดเนาะ
คันเป็นหมากก็ดีเอาหมากมันไปบองเหล้าบองยาพวก
นี่ดียังอันนี้
ฮะ
มีมีผลดีบ่
สรรพคุณได้ไดตัว
สรรพคุณดีมันน่ะมีบ่ประตู
แต่ว่าตัวนี้มันต้องแม่นขนาดสิบห้าปีเออ
เอออายุปีแล้วนี่
ถ้าว่าสิบห้าปียังดีอันนี้มันได้แต่เจ็ดปีนึง
เนาะ
โอ้ตอนฮอดสิบห้าแล้วเนาะ
อ่า
อื
ก็แบบคือต้นนั่นต้นหยังต้นหมากลิ้นไม้หั่นน่ะถ้ากกลิ้นไม้นี่สิบห้าปีขึ้นมาแล้วดีนะ
ม โดย อืม
เฮาว่าสิฮู้เฮาว่าสิจำบ่ได้เด้
เฮาสิจื่อบ่ได้เนาะ <laughs> ว่าจักปี <laughs> บ่ฮู้ว่ามันจักปีบัดนี้เนาะ
อ่า
แต่เฮาปลูกเองน่ะได้
แม่นเออเอาๆพี่น้องเนาะก็ถือว่ามี
ปะบ่ตู้บ่ได้บัดนี้เด้อ
แต่สิกลับปะประตูแล้วบัดนี้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิ
อ้าวเดินทางด้วยความปลอดภัย
โดยพี่น้องเนาะอ่ะบ่มีแนวให้ก็เด้อประตูเด้อเนาะ
โอ้สาธุขอบพระเดชพระคุณนำลูกหลานหลายๆเด้อเดินทางโดยสวัสดิการธุรกิจการค้าการขายเจ้าก็ให้รุ่งเรืองขึ้นเมื่อหน้าเลยล่ะเด้อ
โดยโดย โดย
ให้ค้ำให้คุณอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงเป็นฮ่มโพฮ่มไทรให้ญาติพี่น้องเฮาต่อไปภายข้างหน้าให้เดินแล่นแม่นสะดวกบ่ให้สะดุดไปบ่ให้คามาบ่ให้คล้องไปทางใดก็มีแต่คนเบิ่งแยงเจ้าต่อพวกเจ้าต่อไปเด้อลูกเด้อให้อายุอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนสาธุ
สา ธุเนาะอ่ะกลับปะเด้อประตูเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
เจ้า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 
อ่าก็แสดงความยินดีนำพี่น้องเนาะเริ่มอ่านี่จะมีข่าวดีเข้ามาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเอ้ย
เจ้า เจ้า เอาเดินทางด้วยความปลอดภัย
เนาะ โดยโดยกลับก่อนเด้อประตูเด้อเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะอ่ะผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าเจ้าอ่ะ
เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะคำบอกคำจาใดเนาะบ่บ่ม่วนนั่นหูพี่น้องเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางทางแม่เพชรพี่น้องเนาะแสดงความยินดีทางแม่เพชรเด้อเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าอ่าอยากเห็นอกเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะทางประตูคำผายเนาะดีอกดีใจหลายหลายพี่น้องเนาะอ่าดีใจนำทางประตูคำผายอยู่พี่น้องเนาะทางวัสดีเนาะอ่าตัวเป็นไปความใฝ่ฝันเนาะตายอ่าเศร้าปลายปีเนาะที่ทางประตูเราเที่ยวไปเข้าน้ำบัดพี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจเนาะ อ่าจนน้ำตาไหลผู้ใดพี่น้องเนาะทางประตูเราก็ได้เนาะ หากจังใดก็ขอขอบคุณทางแม่เพชรเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่เด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่สมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะหากจะเป็นเบี้ยเงินการสร้างเนาะ และสิ่งสำคัญเนาะขอให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อเนาะอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพให้ไสให้ลูกให้หลานต่อไปเนาะ สาธุพี่น้องเนาะทางวัสดีกับบ่มีหยังให้พี่น้องเนาะมีแต่คำอวยพรอวยไสนี่แหละเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเนาะเว้าหลายก็มันสิยืดสิยาวพอสมควรเนาะกราบคำบาสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ